สวัสดีครับพบกับผม kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura Simulator <laughs> ไหนดูซิแต่งตัวได้ด้วยเหรอ โอ้ยูนิฟอร์ม ชุดอ่ะอันนี้คือต้องดูโฆษณาก่อนถึงจะปลดล็อกว่างั้น โอ้ยโอ้ตกใจหวาดเสียวมาก หัวหงนะครับไม่ใช่หัว โอเคครับเสร็จเรียบร้อยตัวละครที่ผมสร้าง ก็จะประมาณนี้แหละครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับเกมนี้ อะไรเนี่ยการจะเล่นเกมใหม่ ต้อง ดูโฆษณาโอ้ยจะดูโฆษณาเยอะไปไหนเนี่ย สวัสดีตัวเธอเป็นโรงเรียนเหรอจ๊ะอุ้ย hello อุ้ยมันโอ้โหเดี๋ยวมันเป็นเกมมือถือที่โอเคอยู่นะมีการโต้ตอบกับ NPC ด้วย สวัสดีจ้า คุยได้ปะ เฮ้ยคุยได้คุยได้ โอ้โห มีปุ่มคุยปุ่มจูบแล้วก็ปุ่มกอดจูบเลยได้ไหม ไม่ขอบคุณ อะไรอะไม่ได้เหรอ ฉันไม่จูบหล่อนก็ได้ฉันจูบกับผู้ชาย เธอ จูบ ไม่ได้เหรอ งั้นกอดกอดได้เลย <laughs> เฮ้ยเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้กอดเลยเหรอ อ้าว happy อารมณ์ดี carry นี่คือแบกอะแบกได้ไหม แบกได้เลย โอ้โห อุ้ยเสร็จเจ๊สิต้องแบกได้อย่างนี้ พาไปกินตับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะลงลงลง ไปเรียนซะนะ โอ้โหท่าอะไรเนี่ย <laughs> นี่คือท่า action ท่าต่อยเหรอ โอ้โห ท่าโคตรฮา รถนี่โอ้โหรถนี่ขับได้ด้วย ไหนลองดู
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก
โอ้รถแรงอาจารย์อาจารย์จานหลบเลยจาน
สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวกมัน
โอ้ โอ้ย หรือว่า ไหนขอไปดูหน่อยสิบินไปเลย เอ้ย แกจะเอายังไงอะฮะ นี่ไงทะลุ ดูเหมือนว่าเราจะจัดการอะไรมันไม่ได้ครับปล่อยมันไปก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเวลาเรียน โดดเรียนมานั่งจูจีเจ๊ยอมไม่ได้ เฮ้ยมันน่าอิจฉา นี่พวกเธอ ขอเงิน1,000,000เพื่อตัดความสัมพันธ์กับคุณโอ้โห ไอหมอนี่มันหล่อเลือกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย หน้ามันไส้ คุยกับมันหน่อยดิ Hello What's wrong มีปัญหาอะไรอ่ะก็ไม่มีขอโทษ อย่าทำอีกนะ โอ้ยหมอนี่นี่เธอมันว่าฉันน่ะ เธอ โอ้โหตอบเหมือนกันเลย What's wrong อย่าทำอย่างนั้นอีก เอ้ย เอาแพลงบอมมาก็แล้วกัน นี่ อีสองตัวนี่มันจูจีกันอยู่ ยอมไม่ได้อิจฉา เอ้า จะขว้างใส่ไม่ใช่ตั้งใส่ตัวเอง เอา ตายจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ถือปืนมาเลยเหรอ เขาไม่ได้ยิงเรามั้ง ใช่ปะ นี่ไงเล่นปืนเหรอเล่นปืนเล่นปืน ผมขอลองระบบฟิสิกส์ในเกมนี้ดูหน่อยนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองเลยนี่อุ้ยโอ้โห ตัวแข็งมาก นายล่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลย โอ้เมืองนี้เป็นคนเหล็กกันหมด โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลย ผมมีไอเดียดีๆผมอยากจะลองดูนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่านี่ตัวเธอ มาขอแบกหน่อย อะไรแบกไม่ได้ แล้วจะลุนฉันไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตัวเธอก็ได้อะขอแบกหน่อย คือตัวละครผมมันมีหลอดเลือดอะผมอยากจะรู้ว่า ถ้าโยนไอ้หมอนี่ลงมาระดับความสูงขนาดนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไหนลองดูสิ เอาเธอ บ๊ายบาย โอ้โหยืนนิ่ง เฮ้ย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอตัวฉันลองลงไปบ้าง ไม่เป็นไรเลย ที่ผมชกตำรวจอยู่นะเนี่ยเฮ้ย ยิงผมสิยิงเลยยิงเร็ว ทำไมอ่ะ ผมเห็นของหลานผมตำรวจยังไล่ยิงอยู่เลย งั้นผมมีของจะให้ฮะ นี่ไงพี่ ตายไหม เอาตีหัวกันเอง อะไรอ่ะ ผมจำได้ว่าหลานผมมันเคยบอกว่าเอาอาวุธที่มียากุซ่าอยู่ครับที่นี่หรือเปล่าอ่ะขอเข้าไปดูหน่อยนะ เอ้ยเอ้ยไล่แล้วไล่แล้วอย่าไล่ โอ้นี่ไงอยู่ๆก็มีปืน เอาจะเล่นยิงยังไงอ่ะ เดี๋ยว มันจะทำอะไรเราไหมอ่ะโอ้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  โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมก็นึกว่า NPC เกมนี้ไม่ทำอะไรเรา นึกว่าเป็นบั๊กโอ้โหมันกระทืบเละเลย เดี๋ยวบิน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 ก่อนบินก่อน อ้าว แค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วไอ้พวกโง่ โง่จริงๆ ยิงเลย ตายตาย โอ้โหถ้าตายคือการเอาผ้าห่มมาห่ม <laughs> อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเกิดตามมาจับถึงนี่เลย อ้าวทำอะไรอะ <laughs> แล็บโย่เหรอโอ้โหโอ้โอ้โอ้มันต่อยโดนนี่หว่า นี่ไง นี่ไง ไม่ดูเหมือนผมจะต่อยได้แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันวัยรุ่น เฮ้ย น้องสาวมาเล่นกับพี่ดีกว่า <laughs> อะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหมเป็นเด็กเป็นเล็กจะต่อยกับผู้ใหญ่ละหนู ต่อยสิ ต่อยให้โดนสิ นี่ไง ต่อยเด็กนี่แหละชอบ เอ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดอะมันโกงมันโกง
Remember me.
นี่นายน่ะได้ข่าวว่าขายอาวุธใช่ไหมเนี่ย ขอโหดๆเลยดิ มาและอีเด็กเวรมานี่มันยังตั้งการ์ดจะต่อยเราอยู่เลย เฮ้ย ทำกับผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงอีหนูมานี่เลย เลือดมันไม่ลด โอ้โหมันอาฆาตแค้นมาก หนูพี่มีนี่นะ จะเอาปะล่ะหือ มันไม่สะทกสะท้านเลยและอันนี้ล่ะ นี่ไง ไอ้นี่ ยังจะตามมาอีก เมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะพ่อหนุ่ม นี่ ตายซะ ไม่ต้องกลัว พี่ไม่ทำอะไรน้องหรอกจริงๆ พี่แค่หยอกเล่นเองน้องโอ้โหมองตาขวาง <laughs> พี่หลอกเล่น นี่มันปืนของเล่นน้อง ยังไม่เลิกนะน้องเริ่มก่อนนะ น้องเห็นไหมเนี่ยอะไรปืนฉีดน้ำ ไม่เจ็บ พูดมากไอ้พวกนี้ โดนเด็กต่อยตายอีกแล้วทุเรศ
Though I have to say goodbye.